โยเฮโยก็สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะ ครับวันนี้อยู่ผม
I will lead my members towards the light.
KimJuJu เองก็วันนี้อยู่ในเกม RoV นะครับ ก็ไม่ได้เล่น
It's my wish and duty.
นานมากเลยนะครับ ก็มาคลิปนี้ก็จะกลับมาเล่นครับ อ่า เจอเด็กซ่านะครับ เล่นมีหน้าเจอเด็กซ่า ก็ถามว่าสู้ได้ไหมก็ได้อยู่หรอก ก็คือผมอยากเล่นกลับมาเล่นตัวเมนนะครับ ก็เลยกลับมาเล่นนะ ก็ลืมอัดตั้งแต่ดับตัวนะ ขอโทษด้วยแล้วกันเนาะ ลืมลืมลืมจริงนะ ไม่ใช่ว่าไม่ลืม ลืมจริงๆ <laughs> ขอโทษด้วยนะ มาชนกับเด็กซ่านะครับแถมถามว่าสู้ได้ไหมก็สู้ได้ครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ เพิ่งอัดนะครับ
Even I have things I'm not good at.
อัดแล้วก็เพิ่งตื่นด้วยนะครับ
Like
<laughs> ก็มา
being a baby.
ลงเลยนะครับ ไม่รู้นะ แบบเขาไม่กล้ามาตัดคลิปนะ ก็อ่ะผมเลี้ยงคลิปไว้นะครับ แต่คลิปทำไมมัน มันทำไมมันตีผมอะ ผมจะให้คลิปมันตี
Nothing will stop me from pursuing my dreams.
กันเอง แต่คลิปมันตีผมเฉย เลย อืม โอเค ก็ได้อยู่ สู้ได้อยู่นะ เราอาจจะเบลอๆไปหน่อยนะเพิ่งตื่นแล้วเพิ่งอัดคลิปนะครับ
This power,
ก็
it will spread my songs even further.
ไปด้วย แล้วยังไงแต่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่มีฟิกเกอร์ เดินออกมาอย่างนี้เรียบร้อยบอกเลย หนึ่งคิวไปฮะ เราพยายามหาเงินนะครับ เล่นตำแหน่งไหนก็หาเงินนะครับ
Universe.
ก็มันอัปเดตมาเยอะเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าอัปเดตอะไรมาบ้าง แล้วรูนกลางแม่น้ำนี่ผมก็ยังงงๆอยู่มันใช้อะไรได้ มันมีอยู่สามสีใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็มีอะไรอีกอะ
In the flesh.
เออ ปีผู้ใหม่นะ เออ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือจำผิด ไม่รู้อ่ะ ก็อาจจะเบลอๆหน่อยเนาะ <laughs> เพิ่งตื่นแล้วอัดคลิปให้ทุกคนเลยนะครับ เบลอเลยแหละ อื
Even I have things I'm not good at.
ม
Like
<coughs> เบลอๆนะครับ ก็ขออภัยด้วย
being a baby.
คลิปนี้ก็เบลอผมก็ลงอ่ะ เออ ก็เป็นคลิปที่แบบกลับมาเล่นยีน่าตัวเมนผมนะครับ เอายังไงดิซ่า เอาแล้วยืนนิ่งมือมอบเลยจังหวะนี้เรียบร้อย อันที่จริงเขากดอันตีส่วนผมผมก็ตายได้นะ ไม่แต่ก็ไม่รู้ทำไมเขาไม่เล่นนะเมื่อกี้ เขายืนมอบให้ผมเฉยเลย โอเค ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้คิวไปนะครับ ก็น่าจะได้ป้อมเลย โอเค ได้ป้อม
Nothing will stop me from pursuing my dreams.
แต่เบอร์เบอร์นี่ผมก็เล่นเกมได้อยู่เลย อุ้ย ขออภัยด้วย เสียงแบบ ไม่ใช่ดิ แบบผมพูดแบบเบอร์เบอร์อ่ะ เออ ผมเพิ่งตื่น โอเค ก็ขออภัยเสียงรอบข้างด้วยเนาะ ขออภัยจริงๆนะครับ เออ แล้วจังหวะนี้เพื่อนมีไฟกันนะครับ ผมมาแล้ว ทุกคนผมมาแล้ว ไม่รู้นะ patch นี้คือแบบยังไง แต่ขอเก็บ kill ก่อน โอเค patch นี้ผมไม่รู้นะว่าไอ้ตัวไหนเก่งตัวไหนตัวนู้นตัวนี้เก่งนะครับ จากที่ผมไปส่อง TikTok มา น่าจะเป็นปลาไหลนะครับ <laughs> ปลาไหลนี่คือแยกดันอย่างเดียวนะครับ คิวก็อตนะครับ อ่า แล้วก็แวน แวนก็คือแบบตัวตีเร็วอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ชอบเหมือนกัน อื้อหือ มาตีสวน โห แมงก้ากด skill หมดเลย โอ้โห อืม ได้ kill อยู่ แต่เมื่อกี้ทำไมแมงก้ากด ulti ไอ้กด skill ใส่หมดเลยเมื่อกี้ มันกด ulti สวนนะ ปล่อยก็ได้นะเมื่อกี้ ปล่อยให้มัน heal ไป ปล่อยให้ไม่ต้อง heal อ่ะ เออ ไม่ต้องตีมันอ่ะ เลือดมันจะไม่เด้ง โอ้ย rank Diamond เขาเล่นอย่างนี้เหรอ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ จังหวะนี้น่าจะมี fight นะ ขอเก็บ อะไร เอ้ย อาซินก้าปะ ไม่ใช่อลิสเตอร์ เออ ใช่ อาซิก้าครับ ต่อไปก็ ทีละ เรียบร้อย จากสไตล์การที่ผมเล่น offlane มาเนิ่นนานนะครับ แต่ที่จริงไม่ได้เล่นนานหรอก ที่จริงผมได้แต่ roam นะ ที่ผมเล่น RoV มาครับ ก็อันนี้ได้แต่ offlane สักทีนะครับ อื้อหือ ไม่ได้ ก็คือ เออ ผมจะพูดอะไรวะ <laughs> ช่างมัน เฮ้ย เฮ้ย แล้วคุณกด ulti แล้วผม skill หนึ่งไง นี่ไง โดนล้างไง จบ double kill เรียบร้อย เฮ้ย มีตัวหลงมาจากไหนเนี่ย นี่ไง ลูอี้เหรอ แตกไป triple kill quad kill ได้ป่ะผมอะ โอ้ ไม่น่าได้ ไม่เป็นไร ได้ป้อมอยู่ เฮ้ย ได้หรือไม่ได้ อื้อหือ ไม่แตก ห้าเก้าเก้า แล้วยังไง ผมเนี่ยยังไง เลือดก็น้อย จากที่ผมเล่น offlane มาเนิ่นนานนะครับ แต่ไม่ใช่หรอก ผมได้แต่ roam นะ ก็คือ offlane นี่คือแบบหา object ฟาร์มหาเงิน ฟาร์มหาเงินไปเรื่อย จะหาวิธีไหนก็ได้ คือไปตัดคลิปเพื่อนไปลาคลิปเพื่อนช่างมัน เพื่อนจะไม่เกิดก็ช่างหัวมัน <laughs> คือ rank อย่างนี้มันจะเน้นแต่ teamfight เลยได้ไงวะนี่ <laughs> ก็คือ rank Diamond เขาจะเน้นแต่ teamfight อ่ะ เออ ผมก็ต้องหาตัวแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไร ฮีโร่แบบเน้นล้วงอย่างเงี้ย เน้นทำ damage อย่างเดียวอ่ะ มันต้องหาตัวแบบค้ำแท้งหรืออะไรเงี้ย โอเค ได้ยอนนะครับ rank นี้คุณไม่ต้องซีเรียสเลย คุณจะหยิบตัวอะไรมาก็หยิบไปเลย คือ มันไม่สำคัญอ่ะ <laughs> คือ rank อย่างนี้คือมันไม่ค่อยสำคัญอะ คือดูดิ ดูคิวดิ อื้อหือ แล้ว โอ้โห ไม่ได้ ไม่เป็นไร ให้เพื่อนไปนะครับ สกอร์ก็ ลิบลับอ่ะยี่สิบหกต่อแปดอ่ะทุกคน คือแรงนี้คือมันไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วอ่ะ หรือเปล่า ผมไม่รู้นะ คือคนอยู่แรงนี้มันก็บอกผมเลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเหมือนกัน เอ้ยแล้วยังไง โอ้โห เอเล็กเตอร์ เอ้ย ไม่ใช่เอเล็กเตอร์ดิ แอเซนกา <laughs> มันคิวอย่างแบบ โอ้โห สุดยอดอะ damage มันแรงอยู่ ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่าตัวไหน buff ตัวไหนไหนแบบ ผมก็ไม่ได้อ่าน patch เหมือนกัน เดี๋ยวผมต้องไปอ่าน patch ละ โอเค ได้ป้อม น่าจะสามทางนะ ดูจากการเล่นแล้ว สามทาง โอเค แต่ผมอยากได้ว่ะ เอ้ย อืม ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ตีป้อม ทุกคน น่าจะจบแบบใสๆนะครับ โอ้โห เรียบร้อย ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ก็แรงเดมอนเขาผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเล่นกันอย่างนี้ไหม แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ใครรู้ก็บอกผมเลยนะ แรงเดมอนเขาเป็นกันยังไงนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือผมกลับมาเล่นเหมือนกัน โอเค ก็ไม่ได้ลงคลิป RoV ซะเนิ่นนานนะครับ ก็กลับมาลงให้แล้ว มา ผมจะเล่น RoV ยาวๆเลยนะครับ ก็ใครได้ เอ็ม วี พี เรามาดูกันครับผม โอเค ผมก็ได้ เอ็ม วี พี ไปเนาะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆๆเพื่อรับข่าวสารด้วยเนาะ ก็ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
My SoundCloud is here.